บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากกิจกรรม Chang Iconic Contest รอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กับกิจกรรม Chang Iconic Contest ได้ตัดสินผู้ชนะวงดนตรีจากผู้เข้าประกวดกว่า สองร้อยวง
วงทั้งหมดทั้งหมด แปด วงเนี่ยถูกคัดเลือกมามากกว่า สามร้อย คลิป แล้วก็เข้ามาสู่วันนี้สู่แปดวงสุดท้าย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของวงดนตรีจริงๆ ที่ น้องๆได้ได้ตั้งใจเข้าร่วมโครงการ Chang Iconic Contest นะครับสะใจกับชีวิตที่เลือกเอง ก็โครงการดีๆอย่างนี้ก็อยากให้น้องๆทุกท่านได้ติดตามกัน แล้วก็สัญญาว่าในครั้งหน้าเนี่ยจะต้องทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับผม
ฝากไว้เลยนะครับว่าจะขึ้นมาประกวดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนไว้นะครับ เรามีโอกาสเรามีเรามีฝันของเราเราก็ไปตามล่าให้เจอนะครับผมที่สำคัญครับสำหรับนักดนตรีนักร้อง ทีเด็ดของมันเนี่ยอยู่ที่ว่า ถ้าคุณเจ๋งจริงนะครับ คุณไปเล่นกับใคร วงไหนก็ได้ แล้วก็ ถ้าคุณเล่นแล้วเป็นประโยชน์กับวงนั้นนะครับอันนั้นคือสุดยอดของนักดนตรี
ไทยเบฟขอบันทึกกิจกรรม Chang Iconic Contest รอบชิงชนะเลิศ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า